สวัสดีครับผม Tobb Chayagon นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้กล้องที่คุณมีอยู่นะครับเป็นแบบวิธีการที่ประหยัดที่สุดสำหรับคนที่อยากจะเริ่มหัดไลฟ์แบบไม่ว่าจะเป็นแบบประชุม Zoom ประชุม Microsoft Teams หรือว่าขายของแล้วก็อยากจะใช้กล้องที่มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างถ้าคุณมีกล้อง Sony อยู่คุณสามารถเอามาไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้มันให้มากขึ้นก็จะมานำเสนอ3วิธีนะครับใช้กล้อง Sony ของคุณเอามาไลฟ์ได้นะครับวิธีแรกเลยนะครับง่ายๆเลย Sony เขาออกซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Imaging Edge Webcam นะครับที่จะสามารถทำให้กล้องของคุณเนี่ยเสียบใช้สาย USB ที่ Sony ให้มาเนี่ยเสียบเข้ากับช่อง Multi USB บนกล้องของคุณนะครับแล้วก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณแล้วก็ลงซอฟต์แวร์ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง Windows นะครับแล้วก็ Mac OS จะทำให้คุณสามารถใช้กล้องของคุณเนี่ยไลฟ์บนคอมพิวเตอร์ได้นะครับโดยที่โมเดลรุ่นที่สามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับก็เขาก็จะบอกบนหน้าเว็บไว้แล้วนะครับว่ากล้องรุ่นไหนที่สามารถใช้ได้นะอย่างรุ่นเก่าที่สุดที่สามารถใช้ร่วมกับ Imaging Edge Webcam ได้เนี่ยรุ่นเก่าที่สุดที่ผมเห็น น่าจะเป็น A7s Mark แรกนะครับที่สามารถใช้ร่วมกับ Imaging Edge Webcam ได้นะครับแล้วรองลงมาก็จะเป็น A5001 นะครับที่โอ้ออกมานานเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่เลยซึ่งมันคงกระพันมากครับรุ่นนี้ยอมรับจริงๆแล้วก็ ZV-E10 ก็ยังใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นะครับแต่จริงๆ ZV-E10 เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ร่วมกับตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามาสำหรับ ZV-E10 นะครับที่ไม่จำเป็นต้องใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยนะครับและถ้าหากใครยังมี a mount นะครับที่ยังใช้ a mount อยู่ก็คือจะเป็น DSLR look ก็จะมี A77 Mark II นะครับแล้วก็ A99 เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ A668 ซึ่ง 3 รุ่นเนี้ยที่เป็น a mount สามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ยังมีรุ่นที่เป็น High End Compact Camera นะครับแต่ resolution นะครับก็คือต้องโน้ตไปเลยว่ามันจะออกเป็น 576p เท่านั้นนะครับก็คือไม่ถึง 720p ด้วยซ้ำ resolution ก็คือ 1024 x 576 พิกเซลนะครับการประชุม Zoom อะไรเงี้ยก็เพียงพอนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะแบบไลฟ์ออก Facebook YouTube อะไรเงี้ย YouTube มันได้ถึง 4K แล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นข้อจำกัดของการใช้ Imaging Edge Webcam นะครับ แล้วก็มีอีกข้อสังเกตหนึ่งถ้าคุณใช้รุ่นเก่าๆที่ตัวกล้องมันยังไม่สามารถเสียบไฟเลี้ยงได้ตลอดเวลาผ่านช่อง USB นะครับ ก็จะมีปัญหาเวลาที่คุณจะใช้ยาวๆนะครับ แบตอาจจะหมดก่อนระหว่างที่คุณประชุมอยู่อะไรเงี้ย ทางออกก็คือซื้อ dummy แบตนะครับ dummy แบตก็คือจะตัวแบตที่มีสายออกมาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปเสียบไฟตรงเข้ากล้องเลยนะครับ อันนี้เป็นของ <laughs> นี่เป็นของ Olympus นะครับ ซึ่งของ Sony ไม่รู้ว่ามีของแท้หรือเปล่าที่สามารถใช้กับกล้อง Sony ได้อย่างปลอดภัย เพราะผมก็เคยซื้อของแบบจาก eBay มาอะไรเงี้ยครับ ซึ่งใช้แล้วเสียบผ่านอะแดปเตอร์ที่ไฟแรงกว่าตัวกล้องบอร์ดก็พังไปเลยครับนี่เป็นคำเตือนอย่างแรงเลยว่าถ้าซื้อมาเสียบไปเรื่อยครับกล้องคุณอาจพังได้ แต่ก็จะเป็นทางออกที่สามารถทำให้กล้องของคุณเนี่ยไลฟ์ยาวนานต่อเนื่องได้สำหรับรุ่นที่ไม่สามารถเสียบไฟเลี้ยงผ่านช่อง USB ได้นะครับ รุ่นใหม่ๆ อย่าง A6400 A7R Mark II ก็สามารถเสียบไฟเลี้ยงผ่านสาย USB ได้แล้วนะครับ ซึ่งต้องเช็คดูครับว่ารุ่นไหนสามารถที่ไม่ต้องแบบไปซื้อ dummy มาใส่นะครับ มาถึงขั้นตอนที่2 เอ้ย มาถึงวิธีที่ 2 นะครับ ใช้ร่วมกับ Capture Card นะครับ แต่ว่าอย่างที่บางคนอาจจะทราบว่า Capture Card เนี่ยมันต้องไปซื้อเพิ่ม มีราคาเพิ่ม อาจจะแบบไม่อยากลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันมี Capture Card ที่ไม่แพงครับ เริ่มต้น 200-300 ก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ใช้ร่วมกับกล้อง Sony ที่มีฟังก์ชัน Clean HDMI นะครับคืออันนี้ก็ต้องไปเช็คอีกทีว่ารุ่นของคุณเนี่ยมี HDMI หรือเปล่า ต้องไปเช็คดูในเมนูกล้องครับว่าสามารถปิด Info ตอนที่เราใช้ HDMI ได้หรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่2นะครับ และขนาดของวิดีโอที่เราจะส่งออกมาเป็น output เนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัว Capture Card ครับว่ามัน support ถึงขนาดไหน อาจจะเป็น 720 อาจจะไม่แพงมาก หรือส่วนมากเนี่ย Capture Card มันจะ support Full HD แล้วนะครับ ไม่ว่าจะถูกหรือแพงก็สามารถ support ที่ Full HD ได้ หรือว่าอาจจะไปถึง 4K เลยนะครับ ที่แบบมีราคาหน่อย ก็เลือกซื้อ Capture Card ได้ตามความต้องการของคุณเลยนะครับ มาถึงวิธีที่ 3 เอ้ย วิธีที่ 3 ครับ เป็นฟังก์ชัน USB Stream นะครับ ที่คุณไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Capture Card หรือว่าโหลดโปรแกรม Imaging Edge Webcam เพิ่มเลยครับ เพียงแค่คุณเสียบ USB ที่ Sony ให้มานะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณ คุณก็สามารถเลือกใช้ฟังก์ชัน USB Streaming ได้ แต่ตอนนี้ USB Streaming ใช้ได้แค่บน ZV-E10 นะครับ กับ ZV-E1 ที่มีฟังก์ชันนี้นะครับ สมมติถ้าคุณแบบซื้อ Capture Card มาในราคาที่แบบไม่แพงมาก บางวันมันอาจจะพังไปทำให้แบบเวลาเราไลฟ์อยู่อาจจะแบบเกิดปัญหาใช่ไหมแต่ถ้าบน ZV-E10 กับ ZV-E1 ที่มีฟังก์ชัน USB Streaming เนี่ย มันก็รับประกันในระดับหนึ่งแล้วว่าตัวส่งออกภาพทาง HDMI เนี่ย มันจะไม่พังง่ายๆ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Capture Card แพงๆ เราก็ใช้ผ่านไอ้ฟังก์ชัน USB Streaming ของ Sony ไปเลย ถ้าคุณไม่อยากซื้อ Capture Card เพิ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนใช้ Sony รุ่นใหม่ๆนะครับ เลือกใช้ ZV-E1 หรือ ZV-E10 นะครับ A7 Mark IV หรือว่าในอนาคตอาจจะมีรุ่นใหม่ๆ ที่ support ฟังก์ชัน USB Streaming นี้ แต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องหนึ่งก็คือขนาดภาพเหมือนกัน จะออกมาแค่ 720p นะครับ แต่ก็ไปทั้งภาพและเสียงไม่จำเป็นต้องเสียบไมโครโฟนเพิ่มเข้าไปบนคอมพิวเตอร์ของคุณ ก็คือผมลืมบอกตะกี้ว่าถ้าคุณใช้ร่วมกับ Imaging Edge Webcam เนี่ย มันจะไปแค่ภาพนะครับ เสียงไม่ไป คุณจำเป็นต้องเสียบไมค์เข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ แต่ถ้าเป็นผ่าน HDMI เนี่ย มันจะไปทางภาพและเสียงอยู่แล้ว แล้วก็วิธีที่3ก็คือผ่าน USB Streaming Function ของ Sony รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไปทางภาพและเสียงเหมือนกัน แต่ไปแค่ 720p ครับครับ จบแล้วครับ ก็จะเป็น 3 วิธีนะครับ ที่คุณสามารถ ไลฟ์ได้บนกล้อง Sony ของคุณที่คุณมีอยู่นะครับ ก็ถ้ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็แชทมาในคอมเมนต์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด subscribe กด subscribe <laughs> กด subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย